ถึงแล้วนะครับ ถ่ายรูปแบบคนแก่ นะครับตอนนี้รอจอยทิปนะฮะเราทุนน้อยนะ ทุนน้อยแต่อยากหนุกนะฮะ
มึงได้ทำช่องตัวเองไง
ก็มี
ติดตามกี่คนแล้ว
ครับกลับมาพบกับ EP ต่อไปนะครับของรายการเถื่อนถ่อยอร่อยถูก Travel นะครับ EP นี้ก็จะเป็นที่อุทยานแห่งชาติเขาศกนะครับ สำหรับเมื่อคืนนะครับ เราก็นอนกางเต็นท์ที่ เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าคลองแสนนะครับ จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะฮะ
เปลี่ยน ร้อยแรงร้อยแรง
น้ำมันขังมันก็เป็นปีกเดียวกันนี่แหละ น่าจะเป็นที่
แร่ธาตุ
แร่ธาตุเขา
เป็นไกด์ของเรานะฮะ วันนี้ก็ได้เพื่อนใหม่
พี่ครับเดี๋ยวพี่ไปรอด้านในที่คาเฟ่ก่อนก็ได้เดี๋ยวเรือมาแล้วเดี๋ยวผมไปตาม
อ๋อ โอเคครับ
โอเคนะครับ โอเคไปเลย
สวัสดีเพื่อนใหม่นะครับWhat's your name?
Hello, Jacob.
Jacob, where you from?
Poland.
Poland
Poland, yes.
โปแลนด์นะครับโปแลนด์เพื่อนใหม่ของเรานะฮะ
สำหรับสถานที่ท่องเที่ยวนี้นะครับก็คือเขื่อนรัชประภานะครับ หรือที่รู้จักกันในชื่อกุ้ยหลินเมืองไทยเป็นอ่างเก็บน้ำนะครับขนาดใหญ่ในจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับโดดเด่นไปด้วยภูเขาหินปูน นะครับที่โผล่ขึ้นจากผืนน้ำนะครับสีเขียวมรกตนะครับ ก็สร้างบรรยากาศที่งดงามนะครับราวกับกุ้ยหลินเมืองจีนเลยนะครับนักท่องเที่ยวก็สามารถล่องเรือนะครับชมวิว หรือพัก ที่แพกลางน้ำนะครับสัมผัสธรรมชาติได้อย่างเต็มที่นะครับ
ถึงไฮไลท์แล้วนะฮะ โอเค ไฮไลท์ของเราวันนี้นะครับ ก็
ที่นี่คือกุ้ยหลิน
ไปจอดนะฮะที่หิน อันนั้นคือ หิ
ว้าว
นสามสหายใช่ไหม
สามเกลอป่ะ
สามเกลอ
สามเกลอ
สำหรับจุดนี้นะครับก็คือหินสามเกลอนะครับ ก็ถือเป็นแลนด์มาร์คนะครับของกุ้ยหลินเมืองไทยเลยในเขื่อนรัชประภานะครับ ก็โดดเด่นไปด้วยภูเขาหินปูนนะครับ3ลูกที่ตั้งตระหง่านกลางน้ำสีเขียวมรกตนะครับ ราวกับภาพวาดเอาไว้เลยนะครับมีความสวยงามมากเลยนะ
ลุงพามาแวะนะครับ 10 minutes 10 minutes ไหนตรงไหนปลาลุง อ๋อ it's a fish here.
Where?
Yeah.
I can feed them here or
Okay.
feed?
Yes. ถึงแพนะครับ แพแล้ว โอ้เด็กขอบผู้อ่อนโยนนะฮะ รักสัตว์นะฮะ รักสัตว์ ถึงแหล่งนักท่องเที่ยวนะครับ อันนี้เจ้าถิ่นเนาะ
<laughs>
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ มาเที่ยวได้นะ ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่
อันนี้ที่ไหน อันนี้ที่ไหน ที่ไหน
ยินดีต้อนรับสู่เขื่อนเชี่ยวหลานครับ
เชี่ยวหลานเนาะน้องชื่ออะไรนะ
บอครับ
บอเนาะ
ครับ
อ๋อ เป็นคนที่นี่เนาะ
ใช่ครับเป็นคนบ้านอยู่เขาสกครับ มาลงมาทำงานที่เนี่ยมากับพ่อพ่อเป็นไกด์นำเที่ยวอยู่ที่นี่ครับ
เขาศก อ๋อ เป็นไกด์นำเที่ยวอยู่นี่เนาะ
ครับ
โอ้ ฝรั่งเยอะเลย ภาษาอังกฤษได้ไหม
นิดหน่อยครับนิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อย
นิดหน่อยนิดหน่อยอย่างสีเหลือง yellow
Yellow.
สำหรับ กุ้ยหลินเมืองไทยก็จบไปนะครับ เราก็ขับรถต่อออกมาประมาณ1ชั่วโมงนะครับ เดินทางไปที่ วัดเขานาในหลวงนะครับ หรืออุทยานธรรมนะครับ เขานาในหลวงนะครับ ก็ตั้งอยู่ในอำเภอพนมนะครับ จังหวัด สุราษฎร์ธานีนะครับ ก็โดดเด่นไปด้วยเจดีย์ลอยฟ้านะครับ ซุ้มประตู พุทธวดีนะครับ9ยอดนะครับ ที่งดงามนะครับ อันนี้ก็จะเป็นมุมสูงนะครับ เป็นรูปดวงตานะครับ ดวงตาแห่งธรรมนะครับ
ด้านบน ตึกก็จะสูงหน่อย นะครับอ้อม
ครับ นอกจากนี้นะครับก็ยังมีนะครับ พระพุทธ ศิลาวดีนะครับ และก็พระบรมสารีริกธาตุนะครับ ที่บรรจุอยู่ในเจดีย์นะครับ ซึ่งสร้างขึ้นจากศิลาแลงนะครับ จากเมืองกำแพงเพชรนะครับ วัดนี้ก็เหมาะนะครับแห่งในการปฏิบัติธรรมแล้วก็ชมธรรมชาติไปในตัวนะฮะ
ทางชันอีกแล้ว
อยากให้พี่แอมสืบให้เลย สะพานนี้น่าหวาดเสียวมากเลย
เออ ก็มีเวลา6ชั้นนะฮะ เอ้ยไม่ใช่มีชั้นอยู่6ชั้น แต่คง ไม่มีเวลานะครับ ก็น่าจะได้สัก3ชั้น นะเดี๋ยวคุยกับ เพื่อนกัน ว่าเอาไง
Yeah, thank you guys. It was very pleasure to meet you. That was
Why you should Thailand?
Huh?
Why you should visit Thailand?
Why they should visit the Thailand? Yeah, it's very beautiful. Yeah, I think there are a lot of places to visit, a lot of places to see, and you have to do it. Yeah, you will not boring at all.
Okay. Thank you, thank you. See you.
Thank you, sir.
See you, see you.
Oh. <laughs>
Oh, okay.
Thank you.
Bye bye.
Bye bye.
โอเค
Thank you guys.
มันไม่มีอะไรเลย
สำหรับการเดินทางนะครับก็ทำให้เราได้พบสถานที่ใหม่ๆ
ถ้ามันทึบมันยังจะโอเคนะ
และก็มิตรภาพใหม่ๆนะครับ จากเพื่อนชาวต่างชาติของเรานะครับ
ไม่ถ้ามันเป็นปูนมันจะโอเคอยู่นะ หมู่เกาะชุมพรก็
ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังสำหรับ EP ต่อไปจะไปไหนต่อนะครับ ติดตามชมได้นะครับที่ช่องนี้นะครับ